ท่านประธาน ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก็ต้องขอบคุณผู้เสนอชื่อ และผู้รับรอง ให้กับผมมาทำหน้าที่ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง ด้วยความเคารพกับฝ่ายเลขานุการนะครับ ความจริงวิสัยทัศน์ที่เป็นส่วนหนึ่ง ผมสมัครหลายที่หลายตำแหน่งเนี่ย ประวัติเป็นส่วนสำคัญกว่า วันนี้เราพบกันเป็นทางการครั้งแรกเนี่ย หลายท่านอาจจะรู้จักกันมาก่อน แต่หลายท่านเนี่ยไม่รู้จักกันเลย เราเห็นหน้ากันวันนี้ ฉะนั้นในวิสัยทัศน์เนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆแต่ประวัติการศึกษาประวัติการทำงานเนี่ย สำคัญกว่าครับ จริงเวลาด้วยความเคารพฝ่ายเลขานะครับ เวลาขึ้นมาเนี่ย ก็จะเอาประวัติขึ้น PowerPoint ให้สมาชิกได้พิจารณาด้วย แต่เมื่ออย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ว่าไปตาม ผมก็ต้องอ่านพูดประวัติผมยาวสักนิดหนึ่ง สำหรับผมเองเนี่ย ก็รับราชการมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีนะครับ ขณะนี้เจ็ดสิบห้าปีแล้ว มาสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็คิดว่าจะรับใช้ชาติบ้านเมือง ในช่วงท้ายของชีวิต ประวัติการทำงานของผมนี่ เริ่มจากการเป็น ทหารอากาศ โอนมาอยู่อัยการได้หกเดือน ก็โอนไปเป็นผู้พิพากษา ได้สามสิบหกปี ผ่านการทำหน้าที่ตุลาการทำหน้าที่ผู้พิพากษา และ ทำหน้าที่บริหารองค์กรเนี่ย ค่อนข้างยาวครับ ผู้พิพากษาสามสิบหกปีนี่ ผมเป็นผู้บริหารอยู่ประมาณเกือบครึ่ง เป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ซึ่งเป็นศาลยุติธรรมระดับจังหวัดเนี่ย สี่ปี เป็นรองอธิบดีผู้พิพากษาภาค อธิบดีผู้พิพากษาภาค รองประธานศาลอุทธรณ์ ภาค ประธานศาลอุทธรณ์ภาค สิบเอ็ดปี นี่เป็นสิบห้าปีแล้วครับชีวิตทั้งบริหาร และช่วงที่ผมอยู่ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ย ผมได้รับการเลือกตั้งจากผู้พิพากษาทุกชั้นศาลทั่วประเทศ ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการตุลาการ ศาลยุติธรรมผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นเวลาสี่ปี ให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารศาลยุติธรรม ผู้ทรงคุณวุฒิ สี่ปีครับ ทั้งสองกรรมการเนี่ย ก็มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบ ผู้พิพากษา ผู้พิพากษาสมทบศาลต่างๆ ทั่วประเทศ ผู้พิพากษาทั้งระบบ รวมทั้งสำนักงานศาลยุติธรรมทุกชั้นศาล ทั่วประเทศครับ อันนี้ก็เป็นอีกแปดปีที่ทำงานลักษณะนี้นะครับ ต่อมาเมื่อได้รับการสรรหาเป็น กรรมการการเลือกตั้ง ชุดที่สี่ ก็ทำงานอยู่ได้สี่ปีแปดเดือน หลังจากพ้นแล้วเนี่ย ผมได้รับการแต่งตั้งจากกรรมการการเลือกตั้งชุดปัจจุบัน ให้เป็นประธานที่ปรึกษากฎหมาย ของกรรมการการเลือกตั้ง เป็นเวลาหกปี ลาออกมาตนสมัครได้ครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษารองประธานวุฒิสภาคนที่สอง เป็นเวลาห้าปี ฉะนั้นผมจึงเรียนได้แต่ต้นว่าไอ้ประวัติการทำงานของแต่ละท่านเนี่ย เป็นส่วนสำคัญไอ้วิสัยทัศน์เนี่ยมันแต่งได้ ทำได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ฉะนั้นก็ต้องขอสังเกตอีกครั้งว่าการการเลือกตั้งลักษณะนี้เนี่ย ต้องมีประวัติมีการศึกษาการทำงานให้เห็น ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกที่จะพิจารณาได้ ซึ่งจากประวัติการทำงานของผมที่ผ่านมาเนี่ย ผมเชื่อว่า ความรู้ทางด้านกฎหมายหรือว่าข้อบังคับต่างๆเนี่ย ผมสามารถเข้าใจดีๆแล้วก็ จะทำหน้าที่ ได้อย่างดีเพื่อนำองค์กรของวุฒิสภาเนี่ย ให้ได้รับความศรัทธา ให้ได้รับความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชน ซึ่งบทบาทของวุฒิสภาเนี่ยทุกท่านก็คงทราบแล้วนะครับว่า อะไรสำคัญที่สุด ที่สำคัญที่สุดก็คือ กรรมาธิการวุฒิสภา อันนี้สำคัญจริงๆนะครับ ใครจะเป็นประธานกรรมการแต่ละชุดเนี่ยแต่ละคณะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ และเวลาที่จะแต่งตั้งอะไรต่างๆเนี่ย ขอความกรุณาท่านว่า คัดสรรคนนิดหนึ่ง สภาชุดที่แล้วเนี่ยแต่ละคณะ ท่านจะแต่งตั้งที่ปรึกษา นักวิชาการและเลขานุการเนี่ย กี่คนก็ได้ แต่ ต้องไม่เกินคณะละสองแสนบาทต่อเดือน ฉะนั้นจะตั้งกี่คนก็ตั้งฉะนั้นก็ขอกรุณาทุกท่านที่อยู่ในคณะต่างๆเนี่ย ได้ตั้งคนดีมีความรู้ความสามารถ ให้เหมาะสมกับคณะที่ท่านอยู่ ให้คุ้มค่ากับงบประมาณที่จ่าย แต่ละเดือนละสองแสนบาทครับ ก็หวังว่าการทำงานกับกรรมาธิการทั้งหลายเนี่ย ที่มีส่วนสำคัญก็คือ นอกจากพิจารณากลั่นกรองกฎหมายแล้ว ท่านยังต้องควบคุม การบริหารราชการแผ่นดิน ด้วย ต้องรับคำร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ต้องตั้งกระทู้ถามอะไรต่างๆนี้ อันนี้เป็นประโยชน์กรรมาธิการสูงสุดครับ ฉะนั้นครับผมเน้นที่กรรมาธิการนะครับ จะทำอย่างไรให้กรรมาธิการเนี่ยได้ทำงานมีประสิทธิภาพ เราก็ต้องมีความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆ ความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานอื่นๆด้วย ให้ทางวิชาการเนี่ยมีพร้อมที่จะเสนอกรรมาธิการแต่ละคณะ แล้วก็สุดท้ายก็ ฝ่ายเลขานุการของเราก็เช่นกัน คือสำนักเลขาธิการวุฒิสภาเนี่ย ก็อยากจะให้พวกเราได้ช่วยกันผลักดัน ช่วยส่งเสริม ให้เขาได้ทัดเทียม กับ องค์กรอื่น ที่ทำงานในลักษณะเดียวกัน ต้องมีงบประมาณที่เพียงพอ มีความรู้ทางวิชาการที่เพิ่มขึ้น ส่งเข้าไปอบรมศึกษาต่างๆในบุคลากรต่างๆเนี่ยให้เขามีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น ก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงานอย่างยิ่งครับ และสุดท้ายก็คือ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ องค์กรของเรา ก็ต้องมีความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย ไม่ว่าจะด้านวิชาการก็ดีแต่ด้าน ทวิภาคีก็ดี
ขออนุญาตท่านครับ
พหุภาคีก็ดีครับ
ครับผมเกินเวลาสองนาทีนะฮะ
ครับไม่เป็นไรครับผมมาขอที่เดียวครับ มันจะได้เป็นประโยชน์จริงๆครับระหว่างองค์กรระหว่างประเทศทั้งหลายเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ของเราทำให้วุฒิสภาของเราเนี่ยได้รับความเชื่อถือ ได้รับความศรัทธาจากพี่น้องประชาชน ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยครับ ก็บอกว่า ห้าปีข้างหน้านี้ พวกเรา จะทำงานร่วมกัน ให้สำเร็จลุล่วง ตามวัตถุประสงค์ตามเจตนารมณ์พระรัฐธรรมนูญครับ ในด้านต่างๆในด้านการกฎหมายก็ดี รับผิดชอบการบริหารการบริหารก็ดี และก็การที่สำคัญที่สุดก็คือ การแต่งตั้งองค์กร ที่รับสถานะเป็นองค์กรอิสระ ก็ดีครับ ก็หวังว่าเราจะช่วยกันทำงานตรงนี้ให้สำเร็จไปด้วยดีครับก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับ